กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายงานหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สาย พี่น้องคะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนธันวาคม อ่าอีกสามวัน อ่าชาวโลกทั้งหลายก็จะชื่นชมยินดี มาต้อนรับ การประสูติของพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องคะ เราได้เตรียมของขวัญอะไร ให้กับ พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วหรือยังคะ หากไม่นะ อาจจะวันนี้ข้อพระคัมภีร์ ก็จะช่วยเรา ในการคิด ในการเลือกของขวัญนะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแด่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย มอบถวาย ของขวัญให้กับพระเจ้า แต่ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าของขวัญอย่างไรบ้าง จะเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย พระองค์เจ้าข้า ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้ ข้อคิดให้กับข้าพเจ้าทั้งหลายโดยผ่านพระธรรมของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นะพี่น้องคะ วันนี้หัวข้อคือของขวัญที่มอบถวายแด่พระเยซู แล้วพระคัมภีร์ มาจากพระธรรมมัทธิวบทที่สองข้อที่สิบเอ็ด พี่น้องคะ ข้อที่สิบเอ็ดได้กล่าวไว้ว่า เมื่อเข้าไปในบ้านก็พบพระกุมารกับนางมารีมารดา จึงก้มลงนมัสการพระกุมารนั้น แล้วเปิดหีบสมบัติของพวกเขาและถวายเครื่องบรรณาการแด่พระกุมาร คือทองคำกำยานและมอดยอบ พี่น้องคะ คนที่ถวายบรรณาการ คนเหล่านั้นคือใคร เราดูจากบริบทนะ มัทธิวบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสิบสอง เราจะรู้ว่ากลุ่มคนนั้นคือนักปราชญ์ที่มาจากทางตะวันทิศตะวันออก แล้วนักปราชญ์เหล่านั้นอาจจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านโหราศาสตร์ และพวกเขาสามารถทำนายถึงอนาคต โดยผ่านดาว ที่อยู่ที่ท้องฟ้า แล้วพี่น้องคะ คราวนี้พวกเขาเห็นดวงดาว ดวงหนึ่งที่พิเศษมากๆ พวกเขาจึงตาม ดาวดวงนั้นมา เพราะว่า ดาวดวงนี้กำลังบ่งบอกว่าจะมี กษัตริย์องค์ใหม่บังเกิด ในที่หนึ่งที่ใด พวกเขาตามมาถึงกรุงเยรูซาเล็ม แล้วก็ดวงดาวนั้นก็หายไป แล้วพวกเขาก็ถาม จึงรู้ว่า กษัตริย์องค์ใหม่นะ ที่ตามพันธสัญญาเดิมได้ ทำนายไว้ก็คืออยู่ที่เดินเบธเลเฮม พวกเขาจึง เดินทางไป ทิศที่จะนำพวกเขาไปถึงหมู่บ้าน เบธเลเฮม และพวกเขาก็เห็น ดวงดาวที่ เคย นำพวกเขามาก่อนนั้นก็ปรากฏอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาก็ดีใจก็ไปตาม แล้วก็ไปถึงบ้านแห่งแห่งหนึ่งที่หมู่บ้านเบธเลเฮม ดวงนั้นดาวนั้นก็หยุด แล้วพวกเขาทำอะไร พวกเขาก็เข้าไปในบ้าน และเห็น นางมารี ซึ่งเป็นมารดาของพระเยซู ตอนนั้นพระเยซูอาจเป็นเด็กเล็กๆ ที่เหมือนคุณแม่อาจจะ ใส่ชุดของ ชาวไร่ชาวนาชาวบ้านใช่ไหมคะ ธรรมดา ที่อยู่ในห้อง แล้ว ผู้ขอราจารย์เหล่านั้น ก็เข้าไปในบ้าน สิ่งที่สิ่งแรกที่พวกเขาทำก็คือก้มกลับลงนมัสการพระกุมาร แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็เอา สมบัติ ซึ่งเป็นของขวัญที่พวกเขา เอามาจากทางไกล เพื่อที่จะถวายให้กับพระกุมาร สิ่งเหล่านั้นคือ ทองคำกำยานและมดยอบ ทำไมต้องถวายสิ่งเหล่านั้นน่ะ พี่น้องคะ อาจจะสำหรับประเทศ ที่ขนบธรรมเนียมประเพณีของ พวกนักปราชญ์นักปราชญ์เหล่านั้นนะ ทองคำซึ่งเป็นสิ่งของที่มีค่า คู่ควรกับฐานะของกษัตริย์ เพราะว่ากษัตริย์ต้องเป็นคนที่ร่ำรวยใช่ไหมคะ สิ่งที่ ไม่มีค่าถวายให้กษัตริย์ได้ยังไง ก็เลยต้องถวายสิ่งที่ล้ำค่า แล้วเรารู้ว่าทองคำ ซึ่งเป็น สิ่งที่โลหะนะที่มีค่าและซึ่งเป็นโลหะที่ไม่เสื่อมสลาย ยังเป็น มีสีสันที่ แจ่มจ้ามีสีสันที่เล็งถึงความรุ่งโรจน์สง่าราศี พี่น้องคะ ทองคำซึ่งเป็นสิ่งของที่คู่ควร กับตำแหน่งของกษัตริย์ การถวาย ทองคำให้กับพระกุมารเยซู ก็เท่ากับว่าพวกเขายอมรับว่าพระเยซูซึ่งเป็นกษัตริย์ ของ ชาวยิว แล้ว ของขวัญอย่างที่สองก็คือกำยาน กำยานซึ่งเป็นเครื่องหอมชนิดหนึ่งที่สามารถส่งกลิ่นไปทางไปถึงที่ไกล แล้ว กำยานเป็นเครื่องหอมที่พระเจ้าได้ กำหนดไว้ที่จะใช้ในการที่นมัสการพระเจ้าในพระวิหาร คนที่สามารถที่จะนำเครื่องหอมนี้ไปถึงพระเจ้าคนนั้นคือปุโรหิต ดังนั้นการส่งของขวัญ กำยานให้กับ พระกุมารเล็งถึง พระกุมารองค์นี้อาจจะเป็น ปุโรหิต จะเป็นคนกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ นี่เป็น ของขวัญที่บ่งชี้ถึง ตำแหน่ง การงานของพระเยซู แล้ว มอดยอบเป็นของขวัญอย่างที่สามใช่ไหมคะ มอดยอบส่วนใหญ่ ในสมัยนั้นก็ใช้ในการเฉลิมศพ เพื่อที่จะดับกลิ่นศพ แล้วก็ยังสามารถที่จะ ให้ สภาพศพนะ ให้คงรูป พี่น้องคะ เราเห็นว่านี่เล็งถึงการตายของพระเยซู แล้วการตายของพระเยซูนะมีความหมาย เพราะว่าพระเยซูตายเพื่อไถ่บาปของมนุษย์ ผ่านการตายของพระเยซู คนที่จะ ยอมรับพระเยซูต้อนรับพระเยซู เขาบาปของเขาก็ตาย บนไม้กางเขนกับพระเยซู แล้วเมื่อพระเยซูฟื้นคืนพระชน เขาจะเป็นคนที่อิสระจากความบาป แล้วเขาสามารถที่จะ เป็นคนที่อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า มอดยอบเล็งถึง เป้าหมายชีวิตของพระเยซูเมื่อมาเมื่อเสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ พี่น้องคะ จาก ของขวัญสามอย่างนี้ เราข้อคิดอะไรเกี่ยวกับของขวัญที่เราต้องเตรียมไว้แล้วก็มอบถวายแด่พระเยซูนะ อย่างแรก อะไร เป็นสิ่งที่ เราบอกว่า ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเรา หอมคิดว่าพระเจ้าไม่ต้องการที่เราจะถวายทองคำให้กับพระองค์นะ พระองค์ต้องการก็คือสิ่งที่ล้ำค่าที่รู้ที่สุดสำหรับ ผู้เชื่อแต่ละคน สำหรับ ทุกคนนะหอมคิดว่าชีวิต แต่สำหรับแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะคุณแม่ยอมเสียชีวิตเพื่อลูกก็ได้ใช่ไหมคะแล้วลูกจะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด เราอาจจะเรายอม พลีชีพของเราเพื่อวัตถุสิ่งของทุ่มเทในการการงานจนจนไม่ดูแลสุขภาพเลย การงานเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดพระเจ้าอยากให้เราถวายให้กับพระเจ้านั่นก็คือให้พระเจ้าใหญ่กว่าการงานของเรา พี่น้องคะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะแล้วก็กำยานพระเจ้าอยากให้ชีวิตของเราจะส่งกลิ่นหอมให้กับผู้อื่น ให้เราเป็นปุโรหิตที่จะนำคนอื่นรู้จักพระเยซูคริสต์เจ้า และมอดยอบ ให้เราอยู่ อย่างมีความหมายอยู่อย่างรู้จักเป้าหมายชีวิตของเราก็คือให้ ทำภารกิจที่พระเจ้าให้มอบหมายให้กับเราแต่ละคนจะทำใน สถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันทำในสังคมก็ไม่เหมือนกัน พี่น้องคะ ก็เลยการที่ของขวัญที่เรามอบให้กับพระเจ้านะ อาจจะต่างกัน แต่ก็มีความหมายที่เหมือนกันนั่นก็คือให้เราทุ่มเทให้เราถวายสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดสำหรับเราให้กับพระเจ้า ให้ชีวิตของเราส่งกลิ่นหอมเพื่อที่จะ ให้คนอื่นรู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าและก็ให้เราอยู่เพื่อพระคริสต์ พี่น้องคะ พี่น้องลองไต่ตองดูได้ดูว่าอ่าพระเจ้าต้องการพระเจ้าอยากให้พี่น้องส่ง มอบถวายของขวัญชิ้นอะไรบ้างให้กับพระเจ้านะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าด้วยใจที่โมทนาพระคุณของพระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่ทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้นโดยผ่านถ้อยคำของพระองค์พระเจ้าช่วยเราช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายรู้ว่าต้อง ต้องส่งมอบถวายของขวัญอะไรบ้างให้กับพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงนำ ข้าพเจ้าทั้งหลายต่อไปเพื่อที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะเป็นหรือจะตายจะเป็นคนของพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ทำให้พระเจ้า ใหญ่ขึ้นในชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายให้คนอื่นรู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ